บอกว่า airdrop เราเอ้ย airdrop เราโก้ จากนั้นก็วิ่งไปตายทั้งคู่
ไอ้ตรงนี้เหมือนไม่มีคนมาฟาร์มเลยเว้ย
อ่ะจริงมันเนี่ย
จริงยาน้ำอยู่ครบ
แสดงว่ามันเป็นรถ drop
ไม่ฝั่งนี้ไม่น่ามีคนมาทุกว่าฝั่งเผากิจเยอะสัตว์คนอะ
ยังอยู่ครบ
กุ้งกิ้ง
มันเห็นคนแล้วนะคิดเองเปล่าวะ
แล้วเดี๋ยวนี้น้องเนฟไม่เล่นเลยเหรอ
นี่คอมเพนเหรอ ใช้คอมเพนดีกว่าเก็บเสียงไม่ใช้แล้วทิ้งไป
เดี๋ยวนี้น้องเนฟไม่เล่นกับพี่เหรอ
เก็บแสงได้เก็บแสงได้เก็บแสง
เก็บเสียง AR อยู่ข้างบนบ้านชั้น2ทิ้งไปแล้ว
ทำไม airdrop อยู่หลังเนินมันอะ
คิดไปเองเปล่าว่าเห็นคน
ไหน
ไม่รู้ว่ะ ตายวง ล้มวงหนึ่ง FC ครับสวัสดี KKZ TV ครับ KKZ นี่ใช่ช่อง ตี PUBG Mobile เก่งๆป่ะออกคนละช่องนะนั่น
Enemies ahead!
CRZ
ตรงนั้น airdrop อะ airdrop
Airdrop Airdrop Airdrop
เอ้ย airdrop พิเศษแบบวะน่ะ
ไม่ ธรรมดา
อ๋อโอเค
สเกลให้สเกลให้
ตกใจ
Enemies ahead!
มีเหรอมีเหรอ
ไปกันก่อนเลยไปกันก่อนเลยท่านจะไปอ่ะ ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีเหรอพี่สกาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเดียวเหรอสกาย
ไหนวะอยู่ไหน
หลบวะ
คนเดียวเห็น
หลบไปก็ดี
คนเดียวนอน
เออกูเห็นตัวเดียวกูเห็นตัวเดียว
ไหนไหนไหน
อยู่มัน
Enemies ahead!
อ๋อนั้นใช่ปะ
บอยชั่นยิงดิ
โอ้ยชั้นกูไม่มี M762 เอาไปยิงวะ ไปไหนแล้ววะ หายไอ้เหี้ยไกลเกิน
อยู่หลัง อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน
โอ้ดูแม่งรถแม่งลอยได้
นอนอยู่สองตัว
ไหนไหนไหน
นอนอยู่นอนอยู่หลังล่างเนินล่างเนินล่างเนิน
โอ้เจอแล้ว
เนินล่างเนินล่างสองตัวเลย ระวังแล้วกัน
ไปมันเนินฝั่งนี้
Enemies ahead!
แม่งเอ้ย แม่งอยู่หลังหินตัวนึง
ไม่ใช่ตัวหนึ่งหรอกสองตัว
นั่นแหละมาสโมกแล้ว อีกตัวมันไปไหนอ่ะ มันโดนมงกุฎ มันสโมกอีกอันหนึ่ง มันจะคานเข้ามันต้องคาน
เฮ้ย130สกาย ตรงนี้
Enemies ahead!
โดนหนึ่งนัด
มันอยู่ตรงนู้นเลย
ดาว
ซ้ำ
โอเคเซนสวย ตัวล่างเนินยังอยู่ เห็นละ
เดี๋ยว
วิ่งวิ่งวิ่งล่างวิ่ง
เอา
ดาว
เอาดอกก่อน จบเลย
อยู่ล่างเนินนะ
เอา airdrop เหรอ
มาคิด
พี่อ้ำเดี๋ยวเขาให้ดูตรงนี้ให้หน่อย มันมีเพื่อนอยู่ปะ
ใครมีข้อเสนอดีๆแบบเปิดเข้าไปแบบหมด
เฮ้ยยิงอะไรวะอ๋อมีฝั่งนู้นด้วย
ปลาแล้วเบื่อพี่เหรอ นั่นมันขึ้นมาแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
Enemies ahead!
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมอ้อมหลังให้
เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งตามเอกนะ
อยู่ในสโมกตรงเลยสโมกตรงต้นไม้เลย
วิ่งออกมาแล้ว
ไม่กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูวิ่งตามเอกอยู่
Enemies ahead!
เจ็บมาก
ตรงนั้นเหรอ
เข้าวงเข้า
ระเบิดยัดระเบิดยัด
สวยสวย
ปล่อย
เข้าวง
ตายวงตายเปล่าล่ะ
เอ้ยแม่งชื่อ
ต้อง ตายวงตายวงตายวงไอ้เหี้ยนั่นตายวงละ
ขน
ให้หน่อยคนมาดิโซนบนให้หน่อย เบอร์สี่
ข้างบนสองข้างบน เออ
บนสี่ไอ้ข้างบนยิงกันเองใช่เลยแดงอย่างนี้ เช็คของเช็คของ
ไปอะไรพี่
<laughs>